สวัสดีค่ะทุกๆคนช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายคนก็คงจะมีอาการเจ็บคอระคายเคืองหรือเป็นภูมิแพ้นะคะ หรือว่าไอแห้งๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมี่มีตัวช่วยดีๆนะคะ มา review แล้วก็แนะนำให้รู้จักกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ว่านะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นสเปรย์ฉีดปาก KAMOLIZ หรือ KAMOLIZ Mouth Spray นั่นเองนะคะ ตัวสเปรย์ฉีดปาก KAMOLIZ ตัวนี้นะคะเขามีจุดเด่นอยู่ที่ว่าเขาเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ ที่ใช้ส่วนผสมของใบรางจืดนะคะ มาเป็นส่วนผสมในสเปรย์พ่นปากค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ มีส่วนผสมของสารสกัด Brazilian Green Propolis นะคะสารสกัดจาก German chamomile นะคะ สารสกัดจากใบรางจืด แล้วก็สารสกัดจากชะเอมเทศค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเขาไม่มีส่วนผสมของสารกันเสียแล้วก็น้ำตาลค่ะ ส่วนชื่อแบรนด์นะคะ KAMOLIZ นี้นะคะ มันมาจากชื่อส่วนผสมหลักที่สำคัญของเขา 2 ตัวนั่นเองค่ะ คือคาโมไมล์ผสมกับ Propolis นะคะเลยกลายเป็น KAMOLIZ นั่นเองค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เขานะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เพราะว่า KAMOLIZ นะคะเขาเป็นแบรนด์แรกเลยนะคะ ที่กล้าการันตีแหล่งที่มาของ Brazilian Green Propolis นะคะ แล้วก็ได้รับอนุญาตนะคะ ให้ใช้ตัวโลโก้ของ Be Natural นะคะเป็นการยืนยันค่ะว่าตัวส่วนผสมของเขาเนี่ยมาจาก Be Natural จริงๆนะคะ Brazilian Green Propolis ตัวนี้นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศบราซิลค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงนะคะปราศจากสารเคมีจากอุตสาหกรรม แล้วก็เกษตรกรรมนะคะ แม้ว่าเขาค่ะจะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศบราซิลนะคะ แต่ว่ากรรมวิธีการผลิตแล้วก็สารการสกัดเนี่ยมาจากประเทศอิตาลีค่ะ ซึ่งวิธีการสกัดสารของเขาตัวนี้นะคะ ใช้กรรมวิธีที่ชื่อว่า MED นะคะ คือ Dynamic Multi Extraction ค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีเฉพาะของ Be Natural เลยนะคะ ด้านคุณสมบัติของ Brazilian Green Propolis ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียค่ะ ส่วนตัว German Chamomile Extract ซึ่งเป็นสารสกัดคาโมไมล์จากประเทศเยอรมันนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดการอักเสบของช่องปากและลำคอค่ะ ด้าน packaging ของ KAMOLIZ Mouth Spray นะคะ มาในรูปของกล่องกระดาษนะคะ โทนสีขาวเขียวนะคะ โดยที่จะมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่โดยรอบเลยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ค่ะ ปิดการเปิดอยู่ตรงฝานะคะ ซึ่งถ้าเกิดยังไม่เปิดใช้งานจะต้องมีสติกเกอร์ติดไว้นะคะ เมื่อเปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นแผ่นพับนะคะ บอกถึงวิธีการใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวสารสกัดต่างๆของเขานะคะ แล้วก็มีขวดผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ เป็นขวดสเปรย์สีชานะคะ เป็นขวดพลาสติกนะคะ ซึ่งขวดสีชาแบบนี้นะคะ จะช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของสารสกัดนะคะ ในขวดนี้จากแสงแดดนะคะ ส่วนตัวนะคะมี่ใช้สเปรย์ KAMOLIZ นี้นะคะ เวลาที่มี่ไม่สบายค่ะ รู้สึกเจ็บคอระคายเคืองคอนะคะ มีอาการไอแห้งน้ำมูกไหล หายใจไม่สะดวกนะคะมี่ก็จะใช้สเปรย์ KAMOLIZ ตัวนี้นะคะโดยที่มี่จะพกพาไปทุกที่เลยเพราะว่าเขาเนี่ยขวดของเขานะคะขนาดเล็กน้ำหนักเบาแล้วก็พกพาง่ายนะคะใส่กระเป๋าไปไม่กินเนื้อที่เลยนะคะก็สามารถหยิบขึ้นมาพ่นเวลาไหนก็ได้เวลาที่เรารู้สึกเจ็บคอนะคะอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่มี่ใช้บ่อยนะคะก็คือเวลาที่มี่ไปทานอาหารที่มีรสจัดหรือว่ามีกลิ่นนะคะอย่างเช่นกระเทียมนะคะเพราะว่าส่วนตัวนี้มี่ชอบทานกระเทียมมากๆเลยนะคะทำให้เวลาจะพูดคุยกับใครนะคะรู้สึกขาดความมั่นใจค่ะก็จะใช้สเปรย์ KAMOLIZ เนี่ยช่วยลดกลิ่นปากนะคะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจของมี่เนี่ยกลับคืนมาค่ะสำหรับความรู้สึกหลังใช้นะคะมี่รู้สึกว่าเมื่อพ่นสเปรย์ KAMOLIZ ไปแล้วนะคะมี่รู้สึกว่าชุ่มคอมากๆเลยการหายใจเนี่ยหายใจได้สะดวกขึ้นนะคะรู้สึกว่ากลิ่นปากลดน้อยลงนะคะแล้วก็อาการแสบคอเนี่ยระคายเคืองคอเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะคะที่สำคัญนะคะเขามีกลิ่นแบบสมุนไพรนะคะเลยให้ความรู้สึกแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะนอกจากนี้นะคะเวลาที่มี่ทานเผ็ดมากๆเนี่ยมี่ชอบน้ำมูกไหลค่ะแล้วก็หายใจติดขัดหายใจไม่สะดวกมี่ก็จะหยิบสเปรย์ KAMOLIZ ตัวนี้นะคะขึ้นมาพ่นค่ะก็เลยจะทำให้คอมี่เนี่ยโล่งขึ้นนะคะหายใจได้สะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกชุ่มคอรู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการภูมิแพ้นะคะรู้สึกไอแห้งนะรู้สึกระคายคอเจ็บคอบ่อยนะคะก็ลองไปหาสเปรย์ KAMOLIZ เนี่ยมาซื้อใช้กันดูได้นะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปแล้วก็เพจ Facebook ของเขาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมี่ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบาย